แบบเลยใช่ปะ สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้ามาพบมาพอกันคือเก่ากับพี่น้องกาป้าดมันนี่คือห่อนแท้ มันนี่ได้เมนูหยังค่ะ ได้เมนูอะไรลูก
ไม่รู้
ลูกสาวจ้ะ สาวเดือนตำเหลาหมูสามชั้นค่ะพี่น้องตำเหลาหมูสามชั้น แซ่บๆกับอัน ข้าวปุ้นผักบุ้งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผักบ่มีหลายค่ะพี่น้องค่ะ เป็นตำเหลาค่ะพี่น้องลวกผักลวกอัน หยังใส่สิแม่จ้ะตำเหลาแบบ ก็ตำเหลาก็ก๋วยเตี๋ยวนี่แหละจ้ะพี่น้องแต่ว่าเราบ่ใส่เส้น เอาแซ่บๆค่ะ แซ่บ อืมแซ่บ อร่อย มีดมก่อนลูกค่อย ดมทำไมคะ
แปรงฟัน
ร้อนหน่อย แปลกๆ ใครกินบ้างล่ะ ตำเหลาหมูตกครกประมาณนี้ อืม ครับ หลัง เอาไหม อะไร ในบ้านหอด ข้าวเที่ยง แซ่บๆเนาะ ตำกินแซ่บๆ สภาพ ร้อน หน้าตาเบิดจัง อ้าวเนาะ ฝนจะตกปะ ฝนจะตก มีผัก เคยกินไหม
อืม
บอกว่าอร่อยปะ แปลกดีเหรอ เราเคยบ่เคยกินกันเลย มันตกคกนะ ลวกแล้วมาตำ คำใหญ่เกินเหรอลูก
สำลักน้ำน้ำไม่
น้ำส้มตำ หวาน เอ้า ครับ คนมาติดเน็ตหายไปไหน กินข้าว เขาไปกินข้าวปะ ไม่รู้ สภาพคนติดเน็ตมันเพิ่งตื่น แปลกเลยใช่ปะ อืม อร่อย รสชาติได้เลยเนาะ รสชาติได้ปะ ช้อน รสชาติได้เนาะ
ใช่
เผ็ดปะ มีหมูหมูด้านหวานหมูว่ะ อร่อย อร่อยพริก พริกเขียวค่ะ แต่พริกแห้งไว้นะ แดงก็มี ก็เลยสีแบบเขียว
จริงค่ะ
เป็นไง
อืมเหมือนส้มตำ
อร่อยอยู่วะ เหมือนส้มตำอ่ะ
ใช่ เหลาก็คือไม่มีเส้นใช่ไหม
ใช่
ก็เหมือนเกาเหลาไม่มีเส้นก๋วยเตี๋ยว
แล้วตำก๋วยเตี๋ยวต้องใส่ลวกเส้นเล็กใส่อร่อย
อืม
เคยกินตำเส้นเล็กไหม
อืม
อร่อย ชอบปะ แม่ตำอร่อย
แต่เอิญชอบ
เหรอ ก็ลุยน้ำตักเลย จิ้มน้ำใส่ น้ำส้มเปรี้ยว หวานอร่อยกลมกล่อม มีหมูอ่ะ ซ้ำจันนี่จ้ะ ที่เขาสไลด์ขายอะ ทำหมูกระทะพี่น้อง แซ่บ มาตำ
ไม่เลย นี่
อืม
หมูนุ่มดี
หมูไม่หยาบนะ ลวกเขาสไลด์บางๆก็ลวกนุ่ม อร่อย ถึงเครื่องอ่ะ แผ่นเบลเลอร์ ชอบ อ้วน อ้วนไม่ชอบ แดด หมา หายไปไหนแล้ว ไม่หาสัญญาณจะไปหาที่ไหน บอกผมไปเดินสายก่อน เดินสายไปไหน ใส่อันนี้ลูกน้องเขาเนาะ
ไก่ไป
อยากกินให้อิ่ม